พะโล้นี่หมูทอด
นี่คือเครื่อง
ฮะ
คือเครื่อง
อ๋อตัวครึ่ง ก็เป็น แกง เอาข้าวออกครึ่งหนึ่ง เอา ซาจุรุ
ហ្នឹងហើយនេះ
ซาจุรุนี่ เอานี่ ตอง โอเคขอบคุณขอบคุณ เข้าบรรยากาศแบบท่องเที่ยวครับของ mr.hotsia ผมก็มานั่งกินร้านข้างทางธรรมดาให้ชาวบ้านเขากินกันนะครับ เป็นข้าวราดแกงจานเท่าไหร่ผมไม่ได้ถามราคาครับเพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะแพง แล้วผมก็สั่งมาที่ให้ดูครับ หมูกับไข่ครับอย่างอื่นดูไม่ค่อย อยากกินเท่าไหร่นะครับ ที่นี่ก็จะมีพริกที่นี่เรียกว่ามาเตะนะฮะ มาเตะนี่เป็นอาหารหลักของที่นี่เขา ผมยังไม่ได้กินนะผมเอานี้ตักได้มาใส่มาเตะ นิยมกินนะครับ ก็ชิมครับ รสชาติจะเหมือนหมูทอดบ้านเราหรือเปล่าซาจุรุเจียนครับ อร่อย ใช่ได้ นี่ไข่ เยี่ยม